สวัสดีค่ะ พบกับพี่โอกับช่อง Kanda Mashare นะคะ วันนี้ก็พี่โอนะคะ ตามสัญญานะ ก็มาทำเลเซอร์รักแร้นะคะ ก็เลเซอร์รักแร้นะคะ ที่พี่โอซื้อคอร์สไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำมาประมาณเข้าเดือนที่ 5 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาทำนะคะ แล้วก็จะรีวิวให้ดูนะว่าหลังทำนะคะจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำห้องนี้กันนะ เดี๋ยวสอบถามน้องๆนะคะ เครื่องที่ทำเลเซอร์ให้วันนี้ค่ะ เป็นเครื่องแบบไหนคะ
ค่ะ เป็นเครื่อง IPL ค่ะ
เป็น IP
จะกำจัดขนแล้วก็เป็นตัวขาวใสในเครื่องเดียว
คือซื้อคอร์สที่นี่นะคะ ดีตรงที่ว่าคือนอกจากทำเลเซอร์ให้เราแล้วนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวเราขาวใสด้วย
ใช่
อย่างคลินิกอื่นที่พี่โอเคยไปซื้อคอร์สไว้นะคะ ก็คือจะทำเลเซอร์ให้อย่างเดียว ไม่ได้ทำขาวใสให้นะคะ เวลายิงไปปุ๊บ มันก็ทำให้ผิวเราคล้ำ ไม่มีขนขึ้นก็จริง แต่ว่าผิวเราก็จะคล้ำเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง IPL นะคะ ที่พี่โอจะมาทำเลเซอร์นะคะ ซื้อคอร์สที่นี่นะคะ ดียังไงนะคะ ก็คือทำเลเซอร์ให้เราด้วยนะคะ เราขนรักแร้ไม่ขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยรักแร้ขาวใส แต่เมื่อก่อนพี่โอเคยซื้อคอร์สไว้จากที่อื่นนะคะ ก็คือรักแร้นะคะทำให้หลังจากยิงเลเซอร์ไปแล้ว แต่ผิวเราอ่ะมันคล้ำนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็จะมีการทำขาวใสให้ด้วยนะคะ ก็คือเวลาเรายกรักแร้ขึ้นเราก็ไม่ต้องอายนะคะ ว่ารักแร้เราดำหลังจากเราทำเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะแต่บางที่เขาคิดว่ามันอยากจะทำงานแบบเหมือน
มันให้
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากยิงเลเซอร์แล้วก็ขาวใสนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำมาประมาณ 5 เกือบ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็อันนี้ ยิงเสร็จแล้ว แล้วก็ทำขาวใสนะคะ ก็ไม่ได้ดูดำมากนะคะ แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะมาทำเลเซอร์นะคะ รักแร้ช่วยคุณได้นะคะ ปัญหาหนังไก่แล้วก็รักแร้ดำนะคะ